รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับอาจารย์เกตุเก้าไพ่เทพฮินดูเดี๋ยวเรามาดูผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคมนะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับนะชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นชาวธาตุดินนะครับแล้วก็ มีดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดาวพระศุกร์ในเดือนนี้นะก็ต้องบอกว่าเดินทั้งหมดสามราศีเนาะนะครับเอาละตั้งแต่วันที่นะครับหนึ่งจนถึงวันที่ห้าเราก็คงยังอยู่ในราศีเมษนะฮะแต่อันนี้ก็แป๊บเดียวหนึ่งถึงห้านะครับตนุรักษ์ก็คือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในภพวินาศนั่นหมายถึงว่าปีเอ่อเดือนที่แล้วนะครับก็อาจจะมีเรื่อง อะไรเข้ามาพอสมควร นะพอภพวินาศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของซ่อนเร้นปิดบังอำพราง นะ อะไรต่างๆนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับในวันที่หก นะจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเราก็ยังคงเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ปลายปลายเดือนและวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเนาะเวลา เก้าโมงสิบห้า ก็จะอยู่ในราศีเมถุนนะนะก็หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในราศีพฤษภเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านความหมายภพเรือนกันนะครับคือตัวเราเองเนี่ยนะเวลากลับมาเป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับมีความมั่นคงในสภาวะจิตใจนะฮะมีความมั่นใจในหลายสิ่งหลายอย่างนะและบุคคลเองเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะนิยมชมชอบและยิ่งคนใดนะนะชาวราศีพฤษภปีนี้เป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยนะครับย่อมจะให้คุณกับดวงชะตานั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยจะเป็นที่นิยมชมชอบนะครับตัวเราเองก็ทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นนะแต่ถ้าเกิดเป็นการกินีหรือเป็นนะครับอุตสาหะก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับนะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายสักเท่าไหร่นะก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะถ้าเกิดปีนี้นะตกภูมิพระศุกร์พอดีนะทำเออขอโทษทีตกภูมิพระอาทิตย์ส่งผลให้ดาวพระศุกร์กลายเป็นกาลกินีเนี่ยก็อะไรอะไรมันอาจจะแย่ขึ้นมาก็ได้นะครับเอาละนะตัวเราเป็นเกษตราธิบดีนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เราจะเสวยโจโรฤกษ์นะครับโจโรฤกษ์เนี่ยก็จะเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะขยันขันแข็งนะครับมีการ แย่งชิงนะ ฉบฉวยโอกาสนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจะถึงถึงเขาเรียกถูกโฉลกกับฤกษ์ณปัจจุบันนะแต่เราไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปปล้นไปจี้หรือไปทำเรื่องที่มันไม่ดีนะนะครับหมายถึงว่าชั้นเชิงนะครับในเรื่องของธุรกิจชั้นเชิงในเรื่องของการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นนิดนึงนะเพราะมันเสวยโจโรฤกษ์นะครับหลังจากนั้นนะเราจะเข้าสู่ความมั่นคงในชีวิตและก็คือในช่วงวันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับเราจะเข้าฤกษ์ของภูมิปโรเขาเรียกว่าฤกษ์แห่งแผ่นดินแต่ว่าในราศีพฤษภเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าภูมิปโรเนี่ยนะครับมันจะแฝงไปด้วย ตียางพิษนะครับณวางพิษนะถ้าเกิดช่วงไหนเราไปตก ของตียางพิษหรือนะวางพิษเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแต่ไม่ได้หมายความมันจะไม่ได้นะ คือมันก็ได้สิ่งที่เราปรารถนาแหละแต่มันอาจจะมีอะไรแอบแฝงเข้ามาทำให้เราอาจจะนะต้องระมัดระวังนิดนึงเท่านั้นเองนะครับนะจุดที่ต้องระมัดระวังมากๆจะเป็นในช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเก้าประมาณสองวันเนาะเพราะเข้านวางพิษครุฑนะครับก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตกที่สูงก็ได้นะความไวนะให้ระมัดระวังนะนะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะนะแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับลื่นล้มนะไอ้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็นะจังหวะที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่นะก็สองวันเหมือนกันนะเข้านวางปู่เอกหลังจากนั้นเนี่ยตั้งวันที่ยี่สิบห้าไปจนถึงวันที่สามสิบก็จะเข้าฤกษ์ของเทสาตีก็จะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับการพบผู้คนมากมายนะครับเอาละนะเรามาดูตามความหมายกันนิดนึงนะตนุรักษ์ก็คือดาวพระศุกร์มาสถิตเป็นเกษตราธิบดีส่งผลให้เราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความคิดมุมมองทัศนคติหรือจิตใจหรือคิดหวังสิ่งใดเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นอิสระนะครับค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลนะครับของดาวพระเคราะห์ใดนะก็ต้องบอกเป็นช่วงที่เราเข้มแข็งนะคิดสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะนะครับสำเร็จสูงนะจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะมีอำนาจชนะศัตรูได้นะครับก็พูดง่ายๆว่านะเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าความมั่นใจมากๆเลยนะครับนะก็ขอให้คิดนะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองต่อวิถีชีวิตของตัวเองตัวเราก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้นะครับเอาละทีนี้เนี่ยนะครับในเดือนนี้ไม่ใช่ว่าเรากลับบ้านเราแล้วเราจะอยู่บ้านของเราคนเดียวมันมีดาวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะซึ่งส่งทั้งผลดีนะครับส่งทั้งผลร้ายนะไม่ว่าเราจะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการงานเห็นไหมพระราหู นะตัวเราเองไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนการงานนั่นหมายถึงว่าการงานมันก็โอเคนะเดี๋ยวจะอ่านรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับนะเรายังไปกุมกับอะไรอีกล่ะเรายังกุมกับดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะและเป็นคู่ธาตุด้วยนะครับเรายังกุมกับอะไรอีกล่ะเรายังกุมกับดาวพระอาทิตย์นะครับที่เป็นเจ้าเรือนหลักทรัพย์นะก็วิ่งเข้ามาอีกนะจะสังเกตได้ว่านะณตอนนี้เนี่ยดาวค่อนข้างที่จะเกื้อกูลและดีพอสมควรแหละนะก็นั่นหมายถึงว่าขอให้เราคิดดีทำดีนะให้มุมานะในเรื่องของความเพียรพยายามนะครับในเรื่องของการทำมาหากินนะพัฒนาต่อยอดหลักทรัพย์อะไรต่างๆก็จะทำให้เรานะครับประสบผลสำเร็จแม้แต่ดาวที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตัวเรามั่นคงนะครับนะดาวอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้เต็ม เต็มที่เพราะเราอยู่บ้านเราเราเข้มแข็งนะเราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเรานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูกันในเรือนของดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือเอ่อพระราหู เอ้ยโทษทีฮะพระพุธพระพุธพระพุธนะเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธตอนนี้มีการเดิน
อ่าเขาเรียกว่าเดินถอยหลังคือองศาถอยหลัง แต่ว่าถามว่าองศาถอยหลังแล้วมันดีไหมนะโดยโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้ามันถอยหลังอยู่ในภพเสียเนี่ยมันไม่ดีแต่ของเราบังเอิญเนี่ยถอยหลังเนี่ยนะครับมาอยู่ในตัวเราแล้วบังเอิญเป็นเจ้าเรือนที่ดีก็คือเป็นเจ้าเรือนการเงินมันก็ต้องย่อมส่งผลดีกับเราพอสมควรนะครับนะแต่มันก็อาจจะไม่ได้ตีเหมือนดาวดีแบบเหมือนดาวปกติแต่เอาเหอะโดยธรรมดาแล้วดาวพระพุธเนี่ยใช้เวลาในการเดินน่ะนั่นคือวันละหนึ่งองศานะทีเนี้ยเวลาเดินถอยหลังก็ถอยหลังอยู่ในตัวเราอ่ะแล้วมันเป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันก็ทำให้เงินเนี่ยทับตัวของเราอยู่เนืองๆก็ถือว่าโอเคนะผมก็มองว่ามันก็โอเคนะครับเอาละนะดาวพระพุธไม่มีการเดินหน้าเอ่อโทษทีฮะไม่มีการย้ายราศีนะก็จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย นะครับมาเวลามาทับลัคนาเนี่ยและดาวพระพุธเองเนี่ยนะสำหรับชาวราศีนะครับพฤษภถือว่าเกี่ยวเรื่องของการเงินโดยตรงเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะที่แปลว่าการเสี่ยงโชคแสวงหาโชคนะการเงินที่งอกเงยรายได้เสริมอะไรต่างๆนะก็วิ่งเข้ามาเหมือนกันในลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของ บุคลากรอะไรต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยนะประสบผลสำเร็จเลยนะเพราะปุตตะเองก็เป็นเป็นบุตรบริวารด้วยนะครับรวมทั้งเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินพอมาทับลักษณ์และเป็นคู่ธาตุนะครับนะตัวเองเนี่ย ในราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุดิน นะทั้งดาวพระพุธนะทั้งดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับก็เป็นธาตุน้ำน้ำเวลาอยู่กับดินเนี่ยย่อมให้อิทธิพลเกื้อกูลกันนะก็เจ้าชะตาเองเนี่ยมีความมั่นใจในเรื่องของการหาเงินหาทองนะเงินทับตัวนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับทำให้ก่อเกิดรายได้ทำให้เกิดเงินเกิดทองนะคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับรายได้คล่องมือนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่หาเงินค่อนข้างจะคล่อง นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเว้นแต่ว่าถ้าเกิดดาวพระพุธเราปีนี้เป็นการลัคนีนะก็อาจจะหาเงินได้ลดน้อยตามส่วนไปนะแต่ถ้าเป็นเด็กศรีมนตรีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละนะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะเอาละนะการเงินไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันบ้างนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองเนี่ยก็คือดาวพระอังคารก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารนะครับในเดือนนี้ก็ไม่ไปไหนก็อยู่ในราศีเดียวก็คือในราศีเมถุนนะครับทีนี้ไอ้ไอ้ดาวเจ้าเรือนก็วิ่งเข้าทับลักษณ์ด้วยก็คือปัตตนิไปกระดุมพระกระดุมพระทับลัคนาอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ารายได้ถึงตัวนะ คู่ครองถึงตัวคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาถึงตัวนะและจังหวะที่ดีเนี่ยนะจะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเราจะเสวยเทวีฤกษ์นะฤกษ์นางพญานะครับฤกษ์แห่งความราบรื่นอะไรต่างๆนะหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าอันเนี้ยจะเข้านวางที่ดีเขาเรียกเข้านวางปลูกเอกจะให้คุณแก่ดวงชะตามากๆนะครับหลังจากนั้นในวันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนนะ
นะครับก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์แล้วก็จะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเด็ดเดี่ยวการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะจะเข้าระวังพิษสุนัขในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคู่ครองได้นะในช่วงเวลาดังกล่าวนะอ่ะเรามาดูความหมายภพเรือนนะเวลาเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระเราจะต้องรู้ว่าในพื้นดวงเดิมของเราเองเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับแฟนเอามาให้เราหรือเราเอาไปให้แฟนถ้าตัวเราเองเนี่ยในพื้นฐานจริตเดิมนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเป็นประจำก็จะอ่านว่าปัตตนิกระดุมพระคนที่แวะเวียนเข้ามาหาคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง วิ่งเข้าหาเราด้วยมุ่งผลประโยชน์เกี่ยวเรื่องของรายได้ทรัพย์สินเงินทองนะก็คือพูดง่ายว่าเห็นแก่เงินของเรานั่นแหละนะถึงวิ่งเข้ามาหาเรา อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเราเป็นผู้รับเป็นผู้ได้รับนะเวลาดาวเข้าลักษณะประมาณนี้เราจะเป็นช่วงที่คู่ครองเอาเงินเอาทองมาให้นะครับถ้าเป็นคนโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่มีเงินมีทองมา support มาดูแลนะครับเอาเงินเอาทองมาให้นะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องต้องต้องแยกกันแต่ที่ว่าถ้ามันจะได้มากได้น้อยเราก็ต้องรู้ว่าทักษะปัจจุบันเนี้ยนะครับดาวพระอังคารเนี่ยนะเป็นอะไรตามทักษะถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยแน่นอนได้เยอะแต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมาเอามากกว่านะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะแต่ตามตำราเขาจะบอกเลยว่านะการร่วมหุ้นการร่วมทุนการมีคู่ครองนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตราได้หรือเข้ามาเพราะมีนัยยะสำคัญในเรื่องของการมาเอาเงินเอาทองเราไปก็ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องเช็คดูดีๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบใสๆวัยรุ่นนะที่ยังไม่มีในเรื่องของครอบครัวไม่มีอะไรเลยมันกลายเป็นว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเสน่ห์แรงเป็นช่วงที่คนเข้ามาหาเราเยอะแล้วเวลาดาวอังคารอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากนะครับมันจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องของกามโลกีวิสัยนะครับนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาอังคารอยู่ในราศีเมถุนราศีคนคู่เนี่ยค่อนข้างจะเจ้าชู้นะครับแต่ว่าเราจะดูดาวดวงเดียวไม่ได้นะอันนี้ก็คือเอ่อเราอ่านตามภพเรือนมาเพราะดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนธาตุลมแล้วไปอยู่ในเรือนธาตุลมนะครับมันเลยค่อนข้างที่จะไวและราศีนี้บังเอิญเป็นราศีคนคู่นะคนคู่ก็คืออยู่กันเป็นคู่และดาวอังคารเป็นดาวกล้าแรงแข็งขยันนะครับก็คือขยันหาคู่อะไรประมาณนี้แล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาเป็นกระดุมพระก็คือการสะสมคู่นะฮะมันก็มีเกณฑ์เนี่ยแหละนะเกี่ยวเรื่องของรักๆใคร่ๆนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดท่านใดโอเคถ้าคุณยังเป็นโสดหรือคุณไม่มีภาระคุณไม่มีครอบครัวอะไรอะไรประมาณนี้นะก็ต้องเช็คด้วยนะไอ้คนที่เข้ามายุ่งกับคุณเนี่ยนะเขามีคู่ครองไหมเดี๋ยวเขามันจะมีปัญหา มีอะไรกันคุณส่วนนี้ต้องระมัดระวังและในเลิกนี้ก็ต้องบอกว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับเพราะอยู่ในอิทธิพลของพิษนะครับสุนัขนะสุนัขก็คือในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอุบัติเหตุความคาดไม่ถึงเรื่องต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์เกณฑ์จะเสียหายเกี่ยวเรื่องของชู้สาวพอสมควรแหละนะจ๊ะเอาละนะครับเรามาดูกันต่อนะก็ในส่วนของดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือสรุปได้เลยว่าถ้าเกิดคนไหนเป็นโสด มีเกณฑ์ที่จะเสน่ห์แรงแล้วก็จะไปยุ่งอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของแฟนคนอื่นนะก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะถ้าต่างคนต่างไม่เจ้าชู้และเป็นคนขยันทำมาหากินมันกลายว่าร่วมหุ้นร่วมทุนกับคู่ครองเพื่อก่อร่างสร้างตัวทำให้เรามีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของการงานกันบ้างนะ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระราหูนะครับคือดาวพระราหูก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฤทธิ์ท่านเยอะแรงท่านมากเพราะว่าโดนดาวพฤหัสมาช่วยเสริมนะครับอ่ะเรามาดูก่อนนะดาวพระราหูเองเนี่ยวิ่งเข้ามาทับลัคนาแต่ว่าตำแหน่งนี้เขาจะเรียกว่าตำแหน่งนิดนิดที่แปลว่าน้อยนะครับนิดที่แปลว่าเสื่อมนะหรือไม่ดีนั่นหมายถึงว่าชาวราศีนะครับพฤษภถ้าคุณทำเรื่องที่มันไม่ดีทำเรื่องที่มันเสียหายคุณก็มีเกณฑ์ที่จะทำตัวเองให้เสื่อมหรือเสียหายได้เช่นกันด้วยอิทธิพลของนะครับตำแหน่งตำแหน่งดาว นะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำดีนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะว่าตอนนี้ดาวคุณค่อนข้างจะเข้มแข็งดาวเจ้าเรือนน่ะค่อนข้างจะเข้มแข็งนะอ่านตามภพเรือนกรรมะทับรักจะเป็นคนที่งานเยอะงานมากงานหนักมีคนเอ่อเชื่อมั่น ในผลงานของเราเชื่อมือในผลงานของเรามีการโยนงานมาให้เรามีการนำเสนอมีการโปรนำโปรเจกต์นำเสนอให้เราเองเนี่ยนะครับเกี่ยวเรื่องของราย งานต่างๆเนี่ยเข้ามานะคิดอะไรก็สามารถที่จะทำให้ตัวให้ให้ประสบผลสำเร็จได้นะมีโปรเจกต์มีงานมีการอะไรก็สามารถจะทำให้เราสำเร็จได้เพราะหนึ่งเลยดาวเจ้าเรือนปุตตะกับดาวเจ้าเรือนการเงินไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะทำงานพัฒนาต่อยอดอะไรก็แล้วแต่มันมีเกณฑ์ที่จะงานนั้นชิ้นงานนั้นผลิตภัณฑ์นั้นจะทำให้ก่อเกิดรายได้ นะครับทำให้เราเองเนี่ยสามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับประมาณนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับถือเป็นจังหวะที่ดีเลยส่วนดาวพระอาทิตย์เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเป็นเจ้าเรือนพันธุเนาะคือเวลาพันธุเนี่ยมาทับรักแล้วมาเจอกับดาวพระศุกร์ที่เป็นเกษตราธิบดีนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวเราก็เข้มแข็งหลักทรัพย์เราก็เข้มแข็งที่ดินบ้านรถอะไรต่างๆนะเข้มแข็งหมดเลยนะครับก็ถือว่าตรงนี้ก็ก็ก็ให้คุณกับดวงตาถึงแม้ดาวที่อยู่ในเรือนตรงนี้อาจจะมีดาวที่มันเป็นศัตรูกันบ้างนะดาวที่มันไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ากันบ้างนะครับแต่ด้วยดาวเวลาที่มันกระจุกเข้าเยอะๆเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเจ้าเรือน นะครับให้ความสำคัญกับธาตุนะอย่างดาวพระศุกร์เองเป็นเกษตรเนี่ยแล้วก็เป็นคู่มิตรเอ่อโทษทีเป็นคู่ธาตุนะกับดาวพระพุธนะเป็นคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์โอเคไอ้คู่นี้อาจจะเป็นในคู่ของชั้นเชิงมากกว่าชั้นเชิงนะเป็นในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะครับคู่ลุ่มหลงนะ อะไรประมาณนี้อาจจะเป็นจุดที่เราระมัดระวังนิดนึงว่าเวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเรามั่นใจจนเกินไปนะแล้วเราย่ามใจนะก็อาจจะนำความลำบากเสียหายมาให้เราได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องความดีงามแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะผ่านพ้นได้สบายและดาวพระอาทิตย์เองที่เป็นเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะทำให้หลักทรัพย์เรางอกเงยนะครับทำให้เกิดความมั่นคงนะการงานมั่นคงหลักทรัพย์มั่นคงการเงินมั่นคงนะครับนะแล้วก็มีการร่วมหุ้นร่วมทุนกับ กับแฟนก็ได้นะหรือกับใครก็ได้นะมีเกณฑ์ที่ทำให้ก่อเกิดเงินทองและที่สำคัญอีกอย่างนึงคือดาวพฤหัส คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นจากมาจากเจ้าเรือนลาภะ นะลาภะที่มาตั้งรับอยู่ในราศีกุมเนี่ยไอ้ตรงนี้ให้คุณกับดวงชะตามากๆเลยนะเพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของ การงานของชาวราศีที่เป็นรูปสัตว์สี่เท้าไม่ว่าจะเป็นเมษไม่ว่าจะเป็นพฤษภหรือไม่ว่าจะเป็นราศีสิงห์เนี่ยนะครับถ้ามีดาวพฤหัสนะครับเลขหนึ่งเลขสองนะครับเลขสามแล้วก็เลขห้านะเราจะเรียกว่าองค์เกณฑ์นะจะทำให้เราเองเนี่ยมีความเข้มแข็งและบังเอิญเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับองค์เกณฑ์นั่นแปลว่าสูงสุดคุณมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่าสภาวะตอนนี้มันโรคภัยไข้เจ็บนะนะครับก็อาจจะ drop drop ไปนิดนึงบางคนก็บอกโหอาจารย์นะสภาวะโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้มันระบาดกันหนักมากเลยนะครับก็อันนี้เราก็ละไว้นะ เราอ่านตามดวงดาวเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จประมาณนี้นะครับแต่ในเรื่องของสภาวะโลกสภาวะของประเทศนะมันก็อาจจะทำให้มันลดหลั่นกันไปนะครับแต่ก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็มองว่ามีเกณฑ์ที่จะนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการงานคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับอะไรประมาณนี้นะมีการโยกย้ายมีการเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงและ ดาวได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อย่างเงี้ยถือว่านะวิถีชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตการงานอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะมีการคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนและดาวพฤหัสเองมาจากเจ้าเรือนลาภะเนาะลาภะมากรรมะเนี่ยเขาเรียกว่างานเยอะงานมากอยู่แล้วตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเอาละต่อไปนะดาวพระเกตเนาะนะ คือดาวพระเกตเองเนี่ยตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกก็เอ่อโทษทีฮะโทษทีอยู่ในราศีตุลนะไม่ใช่อยู่ในราศีพิจิกโทษทีนะอยู่ในราศีตุล ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยอยู่ในราศีตุลนะครับก็เขาเรียกว่าอยู่ในภพของอรินะครับอริก็แปลว่าเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือก็เวลาพระเกศอยู่ ในภพเสียประมาณนี้เนี่ยก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระเนาะและคาถาที่ควรทิ้งไม่ได้เลยคือคือคาถาของชินบัญชรนะเพื่อป้องกันให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาปกปักรักษาเราทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยทำเวลาจะทำอะไรยังไงเราเนี่ยมันทำได้ไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะดาวเกตเนี่ยเป็นดาววุ่นวายพอสมควรแหละนะครับนะแต่ก็เป็นดาวดีด้วยนะครับทีนี้อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะพอย้ายเข้าไปในราศีกันเนาะนะครับในวันที่สิบสามเนี่ยเวลาเที่ยงนะครับสี่สิบหกนาทีนะดาวพระเกตเนี่ยถ้าตามความหมายพระเกตอยู่ในเรือนปุตตะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งวัตถุมงคลใหม่ๆนะอาจจะมีการเอาพระเครื่องเข้าบ้านหรือเอามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะครับหรือบางคนเองก็นะ บูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เป็นเหมือนกับพวกกุมารนะครับหรือเป็นเกี่ยวเรื่องของเอ่อที่ที่ตัวเล็กๆนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆก็บางคนก็มีเกณฑ์ที่ลักษณะประมาณนี้นะครับทีนี้ดาวเวลาดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในภพปุตตะเนี่ยเราก็เพ่งสมาธิในเรื่องของเอ่อการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะแล้วถ้าเกิดในเรื่องของการแก้เคล็ดเนี่ยเขาเรียกว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับพวกเด็กๆไม่ว่าจะซื้อผ้าอ้อมให้เด็กซื้อนมให้เด็กนะหรือเอ่อให้กับเด็กยากไร้เด็กกำพร้าเลี้ยงอาหารเด็กบ้านกำพร้าอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดเนี่ยทำให้นะครับตัวเราเองเนี่ยนะโดดเด่นในเรื่องของจินตนาการเพราะดาวตรงเนี้ยปุตตะเนี่ยเป็นดาวจินตนาการเป็นดาวการลงทุนเป็นดาวการเสี่ยงโชคนะอาจจะทำให้คุณมีโชคได้นะบางคนนี่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็อาจจะเสี่ยงโชคกับเด็กๆลูกหลานนะอายุลูกอายุหลานหรือให้ลูกให้หลานเนี่ยเอามือไปจับไปแตะ สลากกินแบ่งอันไหนก็ได้แล้วก็ดึงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับนะครับหรือบางคนเองเนี่ยเวลาดาวพระเกตนะครับอยู่ในภพของปุตตะนะครับก็จะเป็นในช่วงของ ตัวเราเองเนี่ยนะอาจจะไปเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องมากเพราะบางครั้งนะถ้าในเชิงดีเนี่ยนะครับบุตรบริวารให้คุณนะเราก็อาจจะมีการวางแผนปฏิบัติงานนู่นนี่นั่นร่วมมือกันนะทำให้ประสบผลสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยในพื้นดวงเนี่ยบุตรบริวารไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะปวดหัวเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องสัตว์เลี้ยงนะอะไรประมาณนี้นะมันออกได้หมดเลยนะก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับนะประมาณนี้นะครับอ้าวและอีกอันนึงนี่ไม่พูดไม่ได้เลยนะอันนี้สำคัญมากเลยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ย ดาวพระเสาร์เองเนี่ยไปอยู่ในภพของสุภะนะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตหลายๆอย่างคุณมีเกณฑ์ที่
ไปจับงานไปจับโปรเจกต์ที่เป็นลักษณะสัมปทานทำทีแล้วอยู่กันเป็นสิบปียี่สิบปีอยู่แบบยาวนานหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเริ่มที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตนะครับได้หมดเลยก็คือดาวพระเสาร์ตรงนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะแต่ก็ถ้าท่านใดดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีนะคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีปัญหานะหรือทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับผู้บังคับบัญชาอะไรประมาณนี้นะได้เหมือนกันนะนะแต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีคุณเตรียมตัวเลยคุณสุขสะดวกสบายได้รับการโปรโมทได้รับการช่วยเหลือให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับก็ถือว่าตรงนี้เราเป็นช่วงที่เข้มแข็งนะดาวที่ตีโกนนะครับธาตุดินกันขนาดนี้เนี่ยนะครับและยิ่งตัวเราเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยยังไงต้องฟังคนบ้างนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าด้วยดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนของกัมมะเนี่ยจะทำให้ชาวราศีพฤษภเองเนี่ยมีสติในการเดินชีวิตและชีวิตก็จะสุขสายการเงินดีคู่ครองดีการงานดีนะโอ้โหดีดีหลายๆอย่างเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะถ้าเกิดท่านใดชอบยังไงขอความกรุณานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งและช่วยกดเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์อะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นการทำให้ YouTube เนี่ยนะครับมองเห็นช่องผมนะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมมองรู้สึกว่าช่องผมเนี่ยเหมือนจะถูกปิดกั้นนะครับคนจะมองไม่ค่อยเห็นช่องผมเท่าไหร่นะครับก็ตรงเนี้ยนะก็จะช่วยให้ผมเองเนี่ยนะครับมีลูกค้าที่พอเห็นคลิปผมบ้างนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ